สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นวันนี้ที่อุบลราชธานีครับ เกือบประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกากับวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะป๋าตอง นี่ครับนี่กับชุดอ่าพรีเมียมอีกหนึ่งชุดนะครับ กับชุดเครื่องเสียงสองคูณสองลูกค้าสั่งจองครับกำลังรอมารับที่หน้าร้านครับวันนี้ อุปกรณ์ต่างๆเตรียมทยอยเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับวันนี้ เตรียมอุปกรณ์ต่างๆนี่ดูครับรอรับชุดนี้เป็น สิบหกคูณเท่าไหร่สิบหก สิบหก ใช่ไหมนี่ ชุดนี้ สิบหกคูณสิบหก ใช่ไหมครับ
ครับผม
สิบหกคูณสิบหก นะครับ บี วี สิบหก ใบนะครับนี่ลูกค้านี่ครับนี่รอรับอยู่ข้างในครับ <laughs> ทางทางรอรับ บี วี สิบหก ใบครับ ตู้พร้อมดอกชุดตู้แล้วก็กลาง สิบหก ใบนะครับกำลังเตรียมประกอบครับนี่กำลังเสร็จไปแล้วแปดใบ กำลังเตรียมงาน packing ครับอุปกรณ์ต่างๆวันนี้ครับ นี่ บี วี โปรโมชั่น บี วี ครับรีบสั่งจองนะครับหมดโปรวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับ นะโปรโมชั่นวันสุดท้ายยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ หกห้า นะครับ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับรีบสั่งจองเลยวันนี้บอกแล้วว่าเด็ดๆทุกโปรโมชั่นนะครับนี่ตอนนี้ก็เตรียม สิบหก ใบครับกลาง สิบหก เบส สิบหก ใบ ถึงเป็นแผ่นดินไหวครับเตรียมส่งมอบลูกค้า แปดใบตัวนี้ตัวนี้ก็ ตัวนี้อะไรครับนี่ ใส่ใส่ด้วยคุณต๋อง
ใส่ใจ
<laughs> นี่ครับตัวนี้ประกอบตัวนี้พร้อมดอกครับตัวนี้แปดคูณแปดตัวนี้แปดคูณแปดรอลูกค้ามารับนี่ก็กำลังประกอบครับ นี่ลูกค้ามารับเองบ้างก็มีครับหรือว่าให้ส่งให้ก็มีครับ นี่ครับก็เตรียมอุปกรณ์ต่างๆวันนี้ก็อาจจะเยอะครับเพราะ วันเสาร์นี่ลูกค้าจะมารับเยอะครับวันเสาร์ อุปกรณ์ต่างๆเตรียมส่งมอบลูกค้านะครับที่สั่งจองเข้ามา อุปกรณ์ชุดเครื่องเสียงสองคูณสอง สี่คูณสี่แล้วก็แปดคูณแปดกับโปรโมชั่นมากมาย ที่อุบลราชธานีนะครับทยอยส่งมอบ เดี๋ยวบรรยากาศก็เตรียมอุปกรณ์ครับวันนี้ ในสตูดิโอแล้วก็นอกสตูดิโอนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมประกอบ สิบหกคูณสิบหก นะครับนี่ก็ได้แปดใบแล้วตัวนี้ครับ บรรยากาศยามเย็นครับ สิบเจ็ดนาฬิกาที่อุบลราชธานีนะครับ กับร้านอุบลมิวสิคซาวด์นะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ตัวนี้ก็เป็น บี วี ครับกำลังใส่สเปคคอนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยโปรโมชั่นยามเย็นวันนี้นะครับอัปเดตทุกวันอัปเดตทุกชั่วโมงให้ลูกค้าได้ชมกันครับ นี่กับเจ้ามาตินนี่ก็ขายดีครับมาติน นี่นะครับ สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที เดี๋ยวเราอัปเดตทุกนาทีนะครับ สิบหกนาฬิกาห้าสิบเก้านาที กับโปรดีเจนี่มิกเซอร์ไว้ลูกค้านี่ท่านใดมาก็มาถ่ายรูปนะครับเช็คอิน ที่โกดังอุบลมิวสิคซาวด์หรือว่าร้านอุบลมิวสิคซาวด์หรือว่ามจกอุบลมิวสิคซาวด์บริษัทอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีครับมาถึงก็เช็คอินกับ mix สวยๆนี่ครับซิลิไฟครับซิลิไฟ เดี๋ยวมาที่ในสตูดิโอก็มาลองระบบเสียงข้างในเนี่ยครับเนี่ย ในสตูดิโอก็มาลองระบบเสียงครับ แอร์เย็นฉ่ำชื่นใจครับไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกก็รอรับลูกค้า นะครับใส่ใจทุกรายละเอียดลูกค้าที่มารับสินค้านะครับ อุปกรณ์ต่างๆออเดอร์หกก็ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทตู้พร้อมดอกนะครับนี่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทตู้พร้อมดอก นี่แล้วก็ บี วี ครับนี่สิบหกใบนะครับประกอบเตรียมส่งมอบลูกค้าครับวันนี้ กับโปรโมชั่นพิเศษโปรดีทีเด็ด ที่อุบลราชธานีครับ ฟิลเตอร์ที่ใช้เยอะครับ <laughs> สั่งมาหลายกระสอบฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์นี่ใช้เยอะลูกค้าสั่งจอง นะครับอุปกรณ์ต่างๆครับ อ่ะฝากติดตามทุกโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันครับที่ที่หนึ่งครับนี่ นี่ ฟังก์ชัน งานไม้ดิบที่สวยตัวนี้ครับ ไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นนะครับตรงหัวจับในไม้ดีอัดยี่สิบมิล แบบไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นที่สวยตัวนี้ครับ เนื้อไม้เต็มสวยงามตัวนี้ครับชุดแขนโรงงานเนี่ยให้ลูกค้าได้ดูกันเนื้อไม้เป็นอย่างไรใส่ฟิลเตอร์แล้วสวยเป็นอย่างไรนี่ครับ ทั้งสิบแปดนิ้วแล้วก็สิบห้านิ้วแล้วก็สิบสองนิ้วนะครับ เขียนไว้นะป๋า ต้องเขียนไหมครับไม่เขียนไว้เดี๋ยวป๋าต้องไปขายของลูกค้าครับ ลูกค้าจะมารับวันนี้นะครับตัวนี้ก็แปดคูณแปดได้ไหมป๋า แล้วเขียนว่ารับเองนะครับนี่ หัวเครื่องเสร็จหมดแล้วนะป๋า
ใส่หมดแล้ว
เสร็จหมดแล้วป๋านี่ครับรับเอง นี่ครับนี่แปดคูณแปดแล้วก็สิบหกคูณสิบหก นี่ครับ มีสกลนครแล้วก็มี ราชบุรีนะครับแล้วก็สี่คูณสี่มีมาจากอ่า จังหวัดอะไรนะจังหวัดพะเยานะจะมารับสี่คูณสี่ทั้งระบบนะครับ แล้วก็สี่คูณสี่ตัวนี้ก็รับเองครับนี่ จากอำนาจเจริญนะครับสิบหกคูณสิบหกจากสกลนครแล้วก็แปดคูณแปดกำลังทำครับชุดนี้หัวเครื่องเสร็จหมดแล้วตู้เสร็จหมดแล้วนะครับ แปดคูณแปดนี่ก็ มามาทางจังหวัดสิงห์บุรี โดยพี่ต๊อกโคตรช้านะครับนี่ครับทีมงานขนส่งโลจิสติกของเราครับสายด่วน นะครับ นะครับ ทีมงานขนส่ง บอกแล้วว่าโชเฟอร์รถเรา mix เสียงเป็นทุกคนนะครับโชเฟอร์รถ <laughs> ก็เกิดความสะดวกสบายในการขนส่งลูกค้านะครับเพราะว่าทีมงานโลจิสติกเป็นมือ mix ทุกคนนะครับเป็นมือ mix ก็จะง่ายหน่อยในการ ในการไปติดตั้งระบบเสียงไหมป๋า เขียนถูกไหมล่ะป๋า
ถูกครับรับเอง
จองแล้วรับเองใช่ไหมป๋า
ครับ
รับเอง ลูกค้ามารับเองก็มา รับเองก็ดีอย่างหนึ่งครับลูกค้ามารับก็จะได้อ่ารู้วิธีการต่อวิธีการทำระบบเสียงวิธีการดูแลรักษาเครื่องหรือว่าให้ทางร้านไปส่งก็ได้ครับลูกค้าบางท่านก็อยากแวะมาเที่ยวที่ร้านหรือว่ามาเที่ยวที่อุบลราชธานีก็แวะมาซื้อสินค้าอย่างนี้ก็มีนะครับบางท่านก็มาเที่ยวที่ผาแต้มบ้างหรือว่ามาเที่ยวที่ต่างๆมาเอารถกระบะมาอย่างนี้ก็แวะมาซื้อที่ร้านได้ครับก็จะได้รับคำอ่าวิธีการใช้งานครับเครื่องเสียงสำคัญสุดไม่ใช่ว่าเปิดแล้วดังนะครับเปิดแล้วต้องรู้วิธีการดูแลรักษาเครื่องดูแลอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะป๋านะ นะครับใช้ไงเครื่องเสียงให้ยืนยาวยิ่งขึ้นใช้ไงใช้แล้วทนทานใช้ไงเพิ่มอายุการใช้งานให้ยืนยาวยิ่งขึ้นนั่นแหละคือหัวใจหลักของการใช้ระบบเสียงที่นะครับถูกต้องนะครับนะป๋าตองเนาะนี่ครับ นี่ถ้าป๋าตองใช้นี่ไม่ต้องห่วงนะเครื่องนะครับ ออกดีแล้วป๋าเนาะ
ครับ
อะไรออกป๋า
ควันออกครับ
ควันออก
<chuckles>
ป้าตองแกรูปหล่อนะป้าตองนี่
ครับ
จะเข้าห้าสิบยังป้า
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าเนาะป้าเนาะ
ครับ
อยู่ถึงสี่สิบหกไหมป้า
ถึงอยู่ครับ
ถึงนะป้าเนาะ
เอาสักห้าสิบก็พอ
ห้าสิบพอนะป้าเนาะ
ห้าสิบยังแจ๋ว
ห้าสิบจังเจ๋วป้าตองนะครับแผ่นดินไหว สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตู้เปล่าขอบเหล็กตะแกรงเหล็กไม้อัตราภูเขา ยี่สิบ มิลนะครับ บี วี โปรโมชั่น บี วี ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นสำหรับเจ้า บี วี นี่ครับนี่ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาท บี วี สิบแปด นิ้วครับดูเนื้องานครับดูเนื้อสีครับนี่ โอ้พ่นสีแบบเคลือบนะมาป๋า มีอัด ยี่สิบ มิลขอบเหล็กนะครับไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นนะครับ บี วี เนี่ยเตรียมส่งมอบลูกค้านี่ทยอยส่งมอบ บี วี วันนี้เยอะแล้วป๋าเนาะ
เยอะครับ
เนี่ย ปล่อยโปรโมชั่นเมื่อวานนะแม่จันดีม
ครับผม
ปล่อยโปรเมื่อวานนี้วันนี้ลูกค้าเนี่ยสั่งเยอะ บี วี สิบแปด นิ้ว นี่ครับทั้งหมดโปรโมชั่นนี้ราคาขยับนะอาจารย์บาท
ครับผม
มีการขยับแน่นอนนะพรุ่งนี้นะครับ ลูกค้ารีบสั่งจองก่อน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับหมดโปรโมชั่นแล้วนะครับ นี่ชุด ชุดพรีเมียม นี่ครับ
เป็นปลาพรีเมียมครับ
กินปลารุ่นพรีเมียมลูกค้าสั่งพิเศษตัวนี้ครับ
ครับ
เดเวอร์แลกเพิ่มไมค์เป็นรุ่นจูนขึ้นได้นะตัวนี้ตองเก้า
ครับ
เก้า ดีครับตัวนี้ นี่ครับเพิ่มไมค์เป็นรุ่นตองเก้า ดี โอ้ใส่เดเวอร์แลกเข้าไปครับตัวนี้ครับ มิกเซอร์นี้อัดเป็นตัวหก channel แล้วตัวนี้ครับ
ครับผม
ใส่หก channel แล้วเข้าไปเลยตัวนี้ นี่ครับ สองคูณสองไง
ใช่ครับชุดสองคูณสองครับ
สองคูณสองเพิ่มพิเศษตัวนี้ครับ
ครับ
นี่สองคูณสองลูกค้าเพิ่มเป็นเดเวอร์แลกนะครับ
พรีเมียม
ขอบคุณท่านนะครับที่ติดตามรับชมผ่าน Facebook Live แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆครับผ่านช่องทางต่างๆช่องทาง YouTube บ้างหรือทางเพจทาง Facebook ต่างๆนะครับคอลัมน์ก็มีเยอะนะป๋าตองนะ นี่ครับ ประกอบอุปกรณ์เสร็จแล้วก็นี่ครับ นี่เตรียมซีลไว้นะป๋านะ เดี๋ยวเตรียมซีลเตรียมแพ็คส่งนี่ป๋าทำความสะอาดนี่ป๋าตองถ้าแกเมาก็ทำงานนี่นะป๋าตอง ใช่ไหมป๋า
ใช่ครับ
อ่ะโชว์ดีได้เลยป๋าโชว์ดีได้เลยป๋า เออโอ้โหนี่ครับดูเอวครับแรงนี้ป๋าแรงนี้ป๋าแรงนี้ป๋าโอ้ย <laughs> น่ากลัวสุดๆแล้วครับวันนี้ นะฮะขอบคุณทุกการติดตามนะครับที่อุบลราชธานีนะครับทีดีหนึ่งนี่ครับไม้อัดสดๆนี่ครับให้ได้ชมกันนะครับนี่ใส่ฟิลเตอร์ก็สวยแบบนี้ไม่ใส่ก็สวยอีกแบบหนึ่งนะครับนี่เราเปิดโครงเนื้อไม้ให้ดูว่าตู้เป็นแบบไหนรูปลักษณ์เป็นแบบไหนนะครับขอบคุณท่านที่เกียรติติดตามรับชมนะครับผ่านช่องทางต่างๆของทางร้านที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงนะครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งดูที่ดีหนึ่งครับนี่ ที่หนึ่ง สามพันสองร้อยเก้าสิบบาทรีบส่งจองก่อน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับหมดโปรแล้วก็คือปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นใหม่ทั้งหมดนะครับเดือนหน้านี่จะมีโปรโมชั่นใหม่ให้ลูกค้าได้ชมกันนี่ครับที่หนึ่งสีโจตันนะครับนี่เป็นสีโจตัน เราเลือกใช้ที่ร้านคือใช้สีโจตันนะครับสำหรับตู้เสียงกลางที่ดีหนึ่งครับเป็นสีโจตัน เนี่ยป๋องหนึ่งก็ตกพันกว่าบาทนะโจตัน <laughs> แพงมากครับ ป๋องเล็กนะครับตัวนี้ โจตันนี้คือคุณภาพลูกค้าก็จะรู้ดีว่าสีโจตันนี่คือสีคุณภาพมาตรฐาน ใน เรื่องของสีก็คือตัวนี้ถือว่านะครับ ถือว่าเกรดสูงมากครับ มันจะแข็งครับ มันจะแข็งมาก ครับเวลาเราขูดครับผม นี่ ถ้าคุณภาพเรื่องสีก็ต้องยกให้โจตันเนาะจะดีมเนาะ
ครับผม
สีระเบิดที่เราทำมาที่แพงสุดของบรรดาสีล็อตนี้แล้วก็ปริมาณเท่านี้ก็คือโจตันใช่ไหม
ครับ
มันจะมีตัวของอะไรนะ ที โอ เอ ใช่ไหมอีกตัวหนึ่ง
ที โอ เอ กับโจตัน
โจตันนะถ้าโจตันก็อยู่ประมาณ นี่ครับประกอบเสร็จก็ขึ้นมาลองครับนี่ครับ เสร็จก็เอามาขึ้นที่ห้องเครื่องแล้วก็ลองระบบเสียงครับ ปรับแต่งปรับระบบสายจับสายครับเช็คสาย
นี่มาเลย
สายเราก็ใช้เครื่องวัดครับ ไม่ใช่ใช้เครื่องของ อ่าประชาชนนะใช้เครื่องวัดนะครับ
เครื่องของพ่อ
ใช้เครื่องวัด <laughs> นี่ครับกำลังเตรียม นี่ก็เป็นสองคูณสอง สี่คูณสี่นะครับเราจะมีสี่คูณสี่แบบซีรีส์ของอ่าแผ่นดินไหวแบบตั้งแผ่นกันแบบนี้ครับพื้นที่แคบๆนี่ก็ตั้งสูงไว้หรือว่าเป็นบางชนิดของเทอร์โบอย่างนี้ก็หกคูณหกหรือว่าตั้งท่านอนแบบนี้ก็ได้ครับแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าแล้วก็ความหลากหลายของสถานที่แล้วก็พื้นที่ต่างๆ ที่เราจะใช้ในการอ่า balance sound เสียงครับนี่ครับทีดีหนึ่งครับนี่สตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์ก็จะสวยประมาณนี้เจ้าทีดีหนึ่งครับ นี่ชุดแขนโรงงานเนี่ยเปิดให้ดูกันสดแล้วเนื้อไม้เป็นแบบนี้นะครับนี่ครับใส่โลโก้ซอโลโก้เป็นแบบนี้ไม้ไม่แตกไม่อะไรครับไม่ต้องโป๊เยอะครับตัวนี้เพราะว่าไม้มันสวยอยู่แล้วตัวนี้ไม้เต็มก็จะประหยัดสีโป๊ครับ เราจะดีมเนาะ ถ้าไม้ไม่เต็มไม้มันแตกก็ต้องโป๊เยอะครับ <laughs> โป๊เยอะ ไม้ดีมีชัยไปกว่าครึ่งสำหรับงานช่างนะครับไม้ดีมีชัยไปกว่าครึ่งถ้าไม้มันไม่ได้ก็พอโอ้ต้องโป๊โป๊เยอะครับโป๊เยอะ นะครับนะก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับที่อุบลราชธานีคอลัมน์ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวนี้สี่นิ้วสี่ดอกนี่ครับสนใจก็สั่งจองตามโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันนะครับมาตินก็นี่นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับถือว่ายี่สิบแปดครับเดือนนี้มียี่สิบแปดวันนะครับอ่ะฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ